สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Update นะครับ วันนี้มาอยู่กับอัปเดต Crypto นะครับ ก็จะเป็นเหรียญอ่า LUNC บี ยู เอส ดี นะครับ ก็คาดว่าผมไม่รู้ว่ามันคือเหรียญอะไรนะครับ อาจจะเป็นเหรียญลูน่าหรือเปล่า เห็นสัญลักษณ์มันเหมือนกันนะครับ ที่จุดจุดนี้นะครับ คือเหรียญเนี้ยผมเคยบอกไว้ในช่วงของวันที่ ห้า กันยายนแล้วครับว่าถ้าหากว่าคือตรงอ่าผมผมจะบอกว่าสีเหลืองที่ผมทำไว้ณจุดจุดนี้ครับ มันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยได้มีการคาดการณ์แนวรับและแนวต้านไว้นะครับ ซึ่งในคลิปคลิปนั้นนะครับ ผมบอกในตอนท้ายว่าถ้าหากว่ามันทะลุขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปไหนก็ไม่รู้ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ กราฟนะครับมันถูกเฉลยนะครับ แล้วว่าขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สี่เจ็ดสี่ห้า นะครับ ก็คือบริเวณเส้นสีดำนี้นะครับ แล้วมีการนะครับทดสอบไปสองครั้งนะครับ มีการทดสอบไปสองครั้ง ซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยนะครับ เริ่มมีนัยสำคัญนะครับ จากจุดตัววงกลมที่ผมวงไว้สองวงนะครับ คือวันนั้นเนี่ยผมจำได้ว่ามันเป็นแท่งนี้แหละ แท่งที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ มันยังไม่ได้ถูกเฉลยขึ้นมาว่าถ้ามันทะลุ ขึ้นมานะครับ เอ้ย พูดผิดครับ แท่งนี้ต่างหากครับ แท่งนี้ต่างหาก วันนั้นน่ะมันยังไม่รู้นะครับว่าจะขึ้นมาได้แรงขนาดนี้ มีบริเวณแนวตั้งเส้นสีเขียวที่ผมให้ไว้นะครับ แล้วก็เส้นสีส้มนะครับ ที่ผมตีขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นกรอบโซนข้างบนก็คือเป็นการ sideway up ขึ้นไปนะครับ คือด้วยความที่ราคานะครับ กราฟตรงเนี้ยของตัวเนี้ยนะครับ มันขึ้นมาตั้งแต่ครั้งก่อนหน้านะครับ ในคลิปผมก็บอกไว้ชัดเจนว่ามันมีโอกาสขึ้นมา แล้วก็ ขึ้นมาทะลุพุ่งทะลุขึ้นมานะครับ ไปที่เส้นสีดำนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมานะครับ มีแนวรับนะครับ ตามกรอบแนวต้านเดิมนะครับ ก็ไม่หลุดนะครับ ก็ไม่หลุด ซึ่งอันเนี้ยต้องลุ้นต่อนะครับ ว่ามันจะพุ่งทะยานอีกหรือไม่นะครับ คือถ้าพุ่งทะยานอีกหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับว่าข้างบนเนี่ยมันมีแนวต้านอะไร แต่ในเบื้องต้นนะครับ การไซด์เวย์นะครับของตัว LUNC บี ยู เอส ดี ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ในกรอบบนลักษณะประมาณนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้คือ ความเป็นไปได้ที่ที่มันจะ เอ่อ อันนี้อันนี้ผมต้องยื่นมาตรงนี้นะครับ มันมีความเป็นไปได้นะครับ ที่มันจะลงมาเป็นไซด์เวย์นะครับ ในกรอบ เอ่อ อย่างลักษณะประมาณนี้นะครับ ยังไงทุกท่านลองพิจารณาดูนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันมันคงไม่ได้ sideway อยู่กรอบนี้ตรงๆหรอก มันอาจจะทะลุขึ้นนะครับ เบรกขึ้นไปนะครับ แล้วก็เบรกลงมา เพราะว่าตรงเนี้ย เอาจริงๆอ่ะมันเป็นโซนโซนสำคัญแล้วนะของตัวนี้ที่ที่บ่งบอกถึงภาวะของการการขึ้น ได้อย่างได้อย่างดีมากๆนะครับ ได้อย่างดีมากๆ ทุกท่านลองติดตามราคาดูนะครับคือคือณปัจจุบันนี้อยู่ดีมันก็ลดลงแล้วมันก็เพิ่มขึ้นดูครับ คือมัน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 น่าจะมีอะไรสักอย่าง something อะนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ถ้าภาวนาให้มันทะลุขึ้นเนี่ย คือมันก็ไปไหนไม่รู้นะครับ แต่ถ้าลงมาเนี่ยก็อาจจะเจอเส้นสีดำนี้ไปก่อนนะครับ คือผมผมมองอย่างนี้ก่อนนะครับ ผมมองอย่างนี้ก่อน มันจะ sideway ในกรอบแบบกว้างมหาศาลมากๆนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ดูแบบยากพอสมควรนะสำหรับในการในการที่จะคาดคะเนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเมื่อกี้ผมผมขยับเยอะไปหน่อย อ่า ประมาณนี้ครับ นะครับยังไงก็อาจจะลองติดตามดูนะครับสำหรับเหรียญนี้ที่เป็นแนวโน้มภาวะของขาขึ้นนะครับ เป็นแนวโน้มของภาวะขาขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับการ Update Crypto นะครับ เหรียญ LUNC BUSD นะครับ ก็อาจจะฝากไว้เป็นเท่านี้นะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ Update Crypto นะครับ ในการมาบอกเล่านะครับ การติดตามราคาของเหรียญต่างๆนะครับ สวัสดีครับ